Movie Shake สนับสนุนโดยเครื่องดื่มโค้กไม่มีน้ำตาล
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้มาครับ เรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลย ก่อนหน้านี้เราได้อัปเดตกันไปนะครับ ว่าหนังหุ่นยนต์ยักษ์ประกอบร่างอย่าง Voltron เนี่ยได้มีการแย่งชิงกันอย่างดุเดือดในหมู่ค่ายใหญ่ของฮอลลีวูดและล่าสุด Amazon ก็กลายเป็นตัวเต็งที่คว้าลิขสิทธิ์หนัง Voltron ฉบับคนแสดงไปได้ ซึ่งต้นฉบับนะครับเป็นซีรีส์การ์ตูนญี่ปุ่นของโตเอะนะครับในชุด Beast King Go Lion และถูกเอามาเปลี่ยนชื่อใหม่ตอนฉายในสหรัฐอเมริกาเป็น Voltron ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ และในปี สองพันสิบหก เนี่ยก็ได้นำมาสร้างใหม่ลงทาง Netflix ครับ โดยเป็นเรื่องราวของนักบินอวกาศ ห้า คนที่ได้พบกับหุ่นยนต์เสือ ห้า ตัว ที่สามารถประกอบร่างเป็นหุ่นยนต์ยักษ์ได้ และทั้งหมดเนี่ยก็ได้ร่วมกันใช้หุ่นยักษ์นี้ในการปกป้องจักรวาลจากอาณาจักรชั่วร้ายที่ยึดครองทุกดวงดาวครับ หนัง Voltron ฉบับคนแสดงนี้เนี่ยจะสร้างจากบทของวอลสันมาเชลเทอร์เบอร์ผู้กำกับ Red Notice ที่เขียนร่วมกับแอเลนแชนแมนซึ่งวอลสันมาเชลเทอร์เบอร์จะรับหน้าที่กำกับเองด้วยครับ เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไป ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
Movie Shake.